สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักลงทุนนะครับ นักเก็งกำไรทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ channel ของผมนะครับนักเก็งกำไรไทยแลนด์เอาแบบไทยๆเราเลย นะครับครับก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะเนื้อหาของวันนี้นะครับสัก น่าใช้เวลาสักสิบนาทีเนี่ยนะครับ ออขอพูดก่อนนะครับ <laughs> ทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่การแนะนำนะครับชักชวนนะครับระดมทุนนะครับหรือเปิดคอร์สสอนรับเงินไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่นะครับเป็นเพียงการศึกษาเชิงเทคนิคเท่านั้นนะครับและไม่ได้ชี้นำให้ซื้อนะครับจะยกตัวอย่างมาให้ดูว่าอ๋อเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะครับ ก็ครั้งก่อนที่ผมเคยพูดว่าเราน่าจะมาดูเรื่อง convergence divergence นะครับแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อน นะ ก็เลยยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเลยละกันนะครับ เอาละ เดี๋ยว เราเข้าไปดูเลยละกันนะครับใครที่เคยใช้ TradingView ก็ นะครับ ก็จะเข้าใจดีนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองไปดูคลิปก่อนๆนะที่มีวิธีการใช้นะครับแล้วก็วิธีการ add indicator add ระบบอะไรเข้ามานะครับอาจจะไม่ใช่ channel ของผมก็ได้นะครับกับใครก็ได้นะครับนะ ก็ลองเข้าไปดูนะครับที่ชาร์ตเลยละกันนะครับ ในเวลาปัจจุบันเนี่ยผมไปมองเห็นอยู่ คริปโตเคอเรนซีเนาะ ยิ่งบิตคอยนี่เรียกว่าบิตคอยนะผมไม่อยากเรียกคริปโตนะมันไม่มันไม่คริปโตอะไรมากหรอกนะบิตคอยนะมันค่อนข้างมีมีรูปแบบที่แตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับ ก็ลองมาดูครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับใน เอาไปดู Daily Chart ก่อนนะครับของ Bitcoin แล้วกัน เดิมนะครับเดิมของ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่ามันลงอ่ะก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ใน Time Frame Daily นะ Daily Chart Time Frame เนี่ยก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ และปัจจุบันนี้ก็ยังแดงอยู่ นะซึ่งผมก็นิยามว่ามันก็ยังลงนะครับและก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับยังไม่มีสัญญาณที่ว่า จะกลับตัวนะครับไม่มี pattern ในการกลับตัวใน Time Frame Day ครับส่วน Time Frame อื่นๆนี้อาจจะมีข้อมูลน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ เอาละพอดูได้เนาะ ถ้าลองมาดูอีกทีหนึ่ง เทรนด์มันลงเนี่ยนะครับสำหรับการเก็งกำไรแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้ฮะเราก็ต้องนะเรียกง่ายว่า ก็ต้องเล่นลงอย่างเดียวนะครับลงไม่ใช่ long นะเล่นไปทางขาลงคือ short นั่นเองนะครับ ก็คงไม่มี long ในส่วนสีแดงเนี่ยสวนเทรนอะไรเนี่ยไม่มีนะครับ ก็ day มันแดงนะฮะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็แดงอยู่เนี่ยและแดงใกล้ๆกับแดงเดิมมันอยู่เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะเปิด short order นะครับนะมันก็เป็นโอกาสนะไม่ผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นกำไรได้นะ คือเป็นโอกาส นะโอกาสมาถึงนะครับ แต่ถ้าโอกาสนั้นมันเป็นเหมือนครั้งก่อนเช่นนะครับ แดงนะครับเรา short แท่งต่อมา หรือ short ไม่ทันก็มา short แถวนี้สมมุตินะไม่ทันโอ้มันเพิ่งแดง สองสาม แท่งพอรับได้นะครับ ราคามันไม่ห่างกันมากก็ short ไปปั๊บ ปรากฏว่ามันไปเขียวฮะ ขาดทุนนิดหน่อยนะฮะเขียวพอเปิดแท่งใหม่มาปิดนะครับ หรือปิดไม่ทันก็ผ่านมา สองสาม ชั่วโมง หรือถ้าบอกว่าไม่ทันเลยนี่น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ นะครับ ก็ปิดไปก็ขาดทุนนิดเดียวนะครับ นิดมากๆ ผม ไม่ได้คำนวณให้ดูนะ มันก็คงจะ น้อยจริงๆแหละเนาะตามขนาด size lot นะครับ แต่บางคนนะที่เขาเรียนเทคนิคมาเขาบอกว่า อ๋อจริงครับ นะต่อให้มันลงมาอย่างนี้ก็จริง เขาก็จะรอนะครับ บางคนก็ใช้เทคนิคว่า โอเคละถ้ามันลงเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปที่แนวต้านเดิมเขาก็จะ short อย่างเงี้ยถ้ามันใช้เขียวแดงนะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาต้องรอให้มันทะลุแนวรับตรงนี้นะครับ low ตรงนี้ลงไปลึกๆก่อนนะครับเขารู้ว่ามันลงไปเลยไม่มีครับ มันต้องย้อนกลับมาก่อน แล้วมันค่อยลงต่อ อ่าเขาก็จะยังไม่ short นะ แต่เพื่อให้เกิดความง่ายนะ เขียวแดงนี่ก็เพียงพอนะครับสำหรับนะการเทรดในในทุกตราสารเลยถ้ามันมีที่ที่ที่นะที่มีกราฟ นะครับ อันนี้คือ Bitcoin นะ ก็เป็นอันที่น่าสนใจนะครับ นะครับ นี่ผมแนะนำเชิงเทคนิคนะครับ อย่าไปเทรดตามนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามผมไม่ได้แนะนำนะ แล้วก็มาดู Ethereum ครับ ก็ทรงเดียวกันครับ Day ก็ยังลงมาเรื่อยๆนะ ยังไม่มี สัญญาณที่ว่าจะกลับตัวขึ้นนะครับ ไม่มีสัญญาณที่มันแบบเป็น big white อะไรที่สามารถไปเปลี่ยนจิตวิทยาของตลาดนะที่ให้มัน ขึ้นได้นะครับ ผมก็เลยว่า มันน่าจะเป็น follow ไปตามเทรนด์เดิมก่อนนะ ถ้าตาม pattern อีกอย่างระบบก็โอเคมันแดงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ไม่มีอะไรครับ ก็แดงครับ แดงแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ short short นะครับ ส่วนเรื่อง money management นะครับ ก็ที่ได้อธิบายไว้ว่า ครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเรา short เนี่ย มันต้องมี initial stop loss นะครับ ก็คือ stop loss เบื้องต้นนะครับ ว่าต้องไม่ขาดทุนนะครับ ไม่ขาดทุนมากจนเราล้มเหลว สมมุติมีพันหนึ่งนะ มีพันดอลลาร์นะครับ มันขึ้นมา ก็ขาดทุนเนี่ยสัก สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็น่าจะพอนะครับเนี่ยนะ ก็ลองคำนวณเอาว่าต้องใช้ position size เท่าไหร่เนาะ ก็มีประมาณนี้ครับ ระหว่าง สองคู่นี้คือมันสามารถเทรดในช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ด้วย เพราะว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีนี่เขาไม่ได้ปิดครับ ส่วนคนที่ไปเทรดในพวก Exchange ระดับโลกอย่าง Binance นะครับ ก็ยิ่งมีเยอะกว่านี้อีกครับ ก็สามารถเพิ่มได้ครับว่าชอบอะไรนะนะชอบเทรดตัวไหนมันมีหลายตัวมากเลยนะครับ Ethereum อี ที เอช Matic อะไรพวกนี้นะ Luna C นะฮะนี่ที่เกิดเรื่องขึ้นนะ เยอะแยะเลย เอ ดี เอ นะ Cardano พวกนี้นะ เยอะ DOT เนี่ย DOT Polkadot พวกนี้ชิบะ ก็คงจะประมาณนี้ฮะ ก็ต้องลองดูครับ นะถ้าใครชอบนะ แต่ผมว่ามัน ไม่น่าจะ ยุ่งยากนะสำหรับการเทรด แล้วก็เทรดไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังที่เรามี นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็วิดีโอนี้แล้วกัน ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องการใช้ CDC Action Zone ครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ ถ้าใครอยากฟังผมบ่นนะผมบ่นไปเรื่อยนะ ผมน่าจะพูดแบบไม่ไม่ไม่ดูไม่น่าสนใจนะครับ แต่ ถ้าอยากได้ประโยชน์จากมันก็เก็บเอาเฉพาะประโยชน์แล้วกันนะครับ ฟังเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์ก็พอ นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe แล้วกันนะครับ ผมก็อยากเป็น logbook เก็บไว้นะครับ ยิ่งมีคอมเมนต์ดีๆ ในมุมมองอื่นๆเนี่ย ยิ่งดีเลย ผมจะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ หากมันดีนะ สวัสดีครับ